อ่าพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม คลิปนี้ครับอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้องนะครับอยู่ที่เขื่อนยางครับ บ้านสะพานหันครับตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทสุรินทร์ น้ำพึ่งไหลครับเขาบอกว่าพึ่งไหลได้สองวันครับ ปลายังไม่ขึ้นเลย ปลายังไม่กระโดดครับลุกมาดูแต่เช้าพี่น้อง นี่ครับราเชนครับราเชนครับ เจอกันทุกปีครับถ้าน้ำไหล มีวาในคนสองคนนะ เขาบอกว่า เมื่อคืนเขาตกปลาได้กันเยอะเลยครับปรากฏปลาเหียง อ่าดูครับ มีประเดิมครับประเดิม เดิมน้ำแรกครับตอนเช้ามาปลาเข้าไหม ตักตัวให้ไหม เอา ไม่เน้นปลาครับวันนี้เน้นบรรยากาศครับช่วงเช้า เฮ้ยสนามสนาม <laughs> สองสามตัวอยู่ครับไอ้ยา ปลายังยังไม่รู้ว่าน้ำมามั้งครับ ยังไม่กระโดดนี่ ครับบรรยากาศครับเอ้ยพี่น้อง รอนานมากครับปีนี้รอนานมากว่าน้ำจะมาเนี่ย รอติดตามครับเพราะว่าเขาพายุเข้าด้วยก็น่าจะ น่าจะเสริมเข้ามาอีกครับ เอาเฮ้ย จวดเออ
Đó
อ่านู่นครับฝั่งนู้นก็จะวานครับ เดินหาตำแหน่งปลามาครับ เอามุมนั้นแหละเอามุมนั้นแหละเอ้ย จวดนี่ โอ้บ้านเจริญเลย <laughs> น้องได้อยู่สามสี่ตัว โอ้ เออ
ដល់យ៉ាង មកដល់នៅទៅមុខទៀតចុះមុខទៀតបែកលិចเลย
รอลุ้นครับ วานเอาปลารากกล้วยครับ
ไปได้เทียนไปหลังไป
มาไหมพี่น้องมาไหม
เงิน ที่ลึกล่างหอยเนี่ย ที่ลึกล่างหอย โอ้ยไปจำไปโต๊ะ นะ โอ้ยไปไปเอาไปปอดไป ไปปอดปอดกันนาลมุนเนอะ ปอดกันนาลนี่
โอ้โหเราไว้เราแล้วเราแล้วเข้าแล้ว ดึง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  อ่า
เจ๊เจ๊ เราเจ๊ละ
ซุ่มยุ่มครับ แห่แรกแล้วนี่เดินดุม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 ไปครับ
เส้น ร่างเส้น
ไปเก็บ ปลาเล็กครับไปเก็บปลาเล็กเดินดุมดุมไป
ยืดเสียงมาดิ ยืดเสียงมาดิ
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ
เราแต่มันชิล
นั่งรอครับนั่งรอพี่น้องรอดูตัวใหญ่ๆขึ้น
ก็มาถ่ายทำไม
อ่าปลดเสร็จแล้วครับ อ้าวไปอีกแล้วพี่น้องมาดูครับชาสองจะ
เลยเราไปเกะเอื้อมเลย
ชาสองจะเข้าไหม ชาสองน่าจะเอาใกล้ๆขอบยาง
อันนี้ได้
เอาตั้งลำครับตั้งลำครับ
เจ้าเจ้า ในยังกับกา
เฮ้ย
เลย
จู
เออ
<laughs> ลมเออลมกำลังมาลมกำลังมา มาไหมครับมาไหมครับรอบนี้มาไหมบึ๊บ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  ยังไม่เห็นตึกตักไม่เห็นตึกตัก ไอ้ยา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 นู่
เจ๊เราแต่ดูเจ๊
นู่มาแล้วครับปลารักกล้วยปลารักกล้วย
ดูเจ๊ เงินถึงสองเลย
ปลารากกล้วยครับ มีรากมะพร้าวไหมครับ แต่ฉลั่งได้ยินเท่าไหม
ดูเจ๊
แต่รากกล้วยเลยพี่น้อง อ๋อราเชนอยู่ไม่ได้แล้ว นะไปแล้วครับราเชนอยู่ไม่ได้แล้วครับ เห็นปลารากกล้วยแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว อ่านั่งลุ้นอยู่ตรงนี้เลยพี่น้องลมโกรกลมเย็นสบายมากครับ ปลายังไม่ขึ้นหรอกครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม เอาลองวานตรงนี้ก่อนเห็นบอลตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงแล้วตัวใหญ่ครับไล่ปลาเล็ก เผื่อมันจะอยู่ให้ จวดเอาทางนี้ก็จวดเออ ใครจะเข้าวินครับ มาเลยครับเข้าวินไหมครับเข้าวินไหมครับ ชาสามนะครับชาสามมีดึกดักไหมมีดึกดักไหม ต้องไว้รากกล้วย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  โอ้มาอยู่มาอยู่ ตัวหรือสองตัวเนี่ยแหละรากกล้วยแล้วก็ปลาขาวน้อยครับ เจนเรา เราไป ปลาอะไรเนาะ โอ้
บอกไหม
ไปตัวหนึ่งอยู่ครับหลุดไปตัวหนึ่งอยู่เนาะ นี่ครับรากกล้วยรากกล้วยรากมะพร้าวมีไหม อ๋ออันนี้แต่ซ้อ
สารุดูเจ๊
โอ้นี่ไงนี่สองตัว รากกล้วยครับ
พอได้กับข้าวแมวแล้ว
เนี่ยใสๆนี่นะครับเดี๋ยวปลารากกล้วยจะขึ้น
เปล่า
เอารอบที่สี่ครับ
ผม
เออ
อะไร
รอดูรายเชนนะครับกลับไปอีกรอบหนึ่งครับหลังจากพัก
เรา เดี๋ยวก่อนนะโอเค
เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับ ผลงานรอบเมื่อเช้า
រួយ ទូไม่រួយដង
นี่ครับ
ត្រីមួយកាច់បីដងឬបាច់
อ่ารอบที่สี่รอบที่สี่มาไหมครับมาไหมครับ
เออแม่ต้อง
ดักดึกดักดึกดักดึกดัก
โอ้โอ้โห โอ้มาโอ้เกีย
มองไม่เห็นครับ โอ้เข้าอยู่นู่นขาวๆดู อ๋อโอ้หลายตัวอยู่ครับ ไอ้ยา นู่ร่วงอีก ปลารักกล้วยครับเอารายเชนไปแล้วครับ
น้ำมือเลย
ช่วงนี้เอาบรรยากาศไปก่อนพี่น้องเก็บเล็กผสมน้อยครับ ปลายังไม่มาเออสวยงาม มาไหมมาไหมเอาสอง พร้อมกันครับพร้อมกันรอบนี้มาไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาพี่น้องครึ้มเฉยครับ เมื่อกี้กำลังสว่างอยู่ดีๆ สองสามตัวครับ รายเชนไม่เข้าครับแหห่างกว่าหน่อยหนึ่ง จวด ก็เห็นขาวๆครับเห็นขาวๆอยู่ครับ มีลุ้นมีลุ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว ตัวเดียวครับ อ่าลุ้นอีกสักรอบหนึ่งครับ เข้าไหม ลุ้นปลารักกล้วยครับเพราะว่าอยากเอาไป ทอด มาเข้าไหมครับเข้าไหมครับอันนี้เอาบรรยากาศได้พี่น้องปลามยังไม่ขึ้น ปลาขาวครับตัวสองตัว เออมาไหมพี่น้องมาไหมครับปึ๊บปึ๊บ ลุ้นอีกสักหน่อยหนึ่งลุ้นอีกสักหน่อยหนึ่ง โอ้ ได้ยินแต่ฮู้แล้ว อ้าว เนี่ยบรรยากาศก่อนพี่น้องปลาเพิ่งเริ่มขึ้นมาหน่อยๆครับ รอติดตามเรื่อยๆครับ เดี๋ยวปลาคงจะมีปลากระโดดปลาอะไรด้วยหวานครับน้ำยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ เห็นมาก็เห็นเริ่มขึ้นมา นิดๆแล้วครับ น้ำมันล่าง นะรอติดตามพี่น้องอันนี้เอาบรรยากาศนะครับช่วงน้ำเริ่มมา ช่วงเช้าครับช่วงเช้า นะครับเอาเราติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
บันโดเลย
เออพี่น้องได้แล้วหนึ่งต้ม ประมาณตู้หรือเจ
โอ้ย
สนามแต่
โจ้โจ้ยาโจ้โจ้แต่เติมพอ
พี่น้องนี่ครับรากกล้วยครับรากกล้วย
พอ โจ้
นะ พอจะได้เลยหนึ่งปิ้ง <laughs> อันนี้มาวอร์มวอร์มแหก่อนครับ เอาซ้อมวงสวิง เดี๋ยวน่าจะสายๆครับ หรืออีกหนึ่งวันครับน่าจะ ได้จวดกันแบบเต็มที่ครับ